ไอ้สองไอ้สองไอ้สมสมไอ้สมไอ้สมไม่กูเห็นวะเฮ้ยเขาเป็นแค่ผู้หญิง
มีบังไว้เยอะ
เจได เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะมาเจอกับพ่อหน่อยเว้ย ว้ายอ่ะ
ระเบิด
ไปทหาร
ชนอีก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 
เขาดีจีเขาดีจีปะ
ชนอีก
ไอทหารเลยไอทหารเลยอ่ะ
ลงไปข้างล่างแล้วลงไปข้างล่างแล้ว
น้ำเงินเข้มอ่ะแท็กน้ำเงินเข้มมันหรือเปล่า
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนไม่
ขึ้นแล้วขึ้นไปข้างบน
ใช่นะมาผมน่าจะใช่
ขับไล่มาวะน่ะ
บ้านดีจีบ้านดีจีคันนึงบ้านดีจีคันนึงแท็ก
รถซิกซิกนะ
มันลงสวยตีมันลงสวย
สวยเจ๊เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยความแล้วความแล้ว
ความยายา
พังว่ะเพื่อน
ฝั่งไหนฝั่งไหน เอาเจอ
พังพี่ตีลงแล้ว
พี่ยิงแล้วพี่ยิงแล้วพี่ยิงแล้วเอาหน่อย แล้วเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยอยู่เท้าอยู่เขาอยู่เขา
ที่สองตัว มันตายแน่นอนโดนรถทับตายมัน
โดนทับตายตัวนึงโดนทับตายตัวนึง
ใหญ่ใหญ่ใหญ่สูงสูง
เหลืออีกตัวนึงเฮ้ยมึงลงไม่ได้หรอ
ไหนครับน่ะ
ครับพี่ตี
เข้าล่างเข้าล่าง
ลงแล้ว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 
เขาหลังโกดัง
ครับ อันนี้พอเข้าใจ
ฝั่งบ้าน
มีแล้ว
หน้าบ้านติ๊กติ๊ก
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
พี่ตีคมมากพี่ไม่ไหวไม่ไหวคมไม่ไหวพี่
โอ้พี่ตีเขาบวชคิวป่ะ
ตี
มีเหรอ
ไม่ตีเคสนั้นเราห่อได้ปะ
เมมมาพี่มีเมมเลย
ไม่ เคสนั้นเราห่อได้ปะ ไม่หมายถึงเคสนู้นน่ะเคสที่เขาโดนรถ
ได้อ๋อได้ดิเขาโดนรถทับเรายิงอ่ะเขารถอุบิเหตุเองเฮ้ยไม่มีห่อ
เนิร์
การห่อไปแล้ว
ห่อนี้ใครมีห่อเปล่า
พี่ใครมีห่อ
ถ้าไม่ใช่พี่นี่ลำบากเลยเนี่ยช็อตเมื่อกี้
เดี๋ยวอันนี้ไปกัน ห่อไปกัน
อะไรอ่ะ พอหมอแล้วพี่
มาแล้วไป
หมอพี่หมอ ไอ้เนิร์ก
เออสี่ได้
เจอพี่หน้าบ้านติ๊กติ๊กพี่ขึ้นเข้าหน้าบ้านติ๊กติ๊กมาเจอเลย
เฮ้ยเจ๊น่าจะห่อศพนี้เนี่ยสวิตเบดสวิตเบด กูพิงมีห่อบ้างใครมีห่อบ้างอ่ะ
มีไม่มีเพิ่งห่อไป
เอ็มอันนั้นเล่ม
ไปก็ได้ครับ
อยู่ที่ไหนพี่ตีพี่
ห่อไปแล้วอ่ะ
พี่ตีอยู่ไหนพี่
รอดจากเจ๊ไปอ่ะ
เดี๋ยวไปเจอที่บ้านเจไดพี่ห่อไปแล้วน้อง
ตู้ไม่เออ
พี่ห่อ
เพื่อนเขาไม่ยิงแล้วเขาก็ดึงศพไปเลย
พี่ขอนี่หน่อยพี่ขอแบบ
พี่สัตว์มึงนี่นะ
พี่ต้องชุบ
มึงได้โดนยิงเลย
แป๊บนึงนะพี่กำลังไปเอาพี่
โอเคเจอบ้าน
พี่
มีห่ออยู่พี่ที่บ้านน้องมีห่ออยู่
คุยน้ำมันไม่มี
บ้านน้ำมันนะ
ได้รถสี่ตำรวจมานะครับใครจะเอาไปอุ้มป่ะ
หาย
เอาไปทำอะไรอ่ะใครจะซื้อแกงวะน่ะ
ตบหมดอ่ะจังหวะนี้
ห่อไปเอาห่อด้วย
อยู่น่ะ
คนนี้เขาอุ้มผมไปหนึ่ง
ยาโดนหนึ่งยางโดนหนึ่งยาง
ได้
โดนหนึ่งยางแถวหน้าบ้าน
ครับอยู่ไหนครับ
นี่ใช่ไหมตัวแสบ
เข้าบ้านได้นะเข้าบ้านได้แต่ลงรถไม่ได้นะลงรถอ่ะ
ไม่ตกไม่ตีไม่ดีขึ้นเลย
ไปแล้วเข้าไม่ได้
บอกให้
ให้ผมถือ
ไม่ถูกลิ้นเลยอ่ะ
ไม่พูด
เจ๊น้ำมันหมด
20มันไม่ล็อกอ่ะรถมันไม่ล็อก
ใช่พี่เสียงนี้เลยพี่คนนี้แหละอุ้มผม ใช่ไหมพี่
พูดเฉยตำรวจบอกคุณหน่อยที่อยู่ไหน
ใช่ครับ
คุยมาหน่อย
ฮ่าถึงเวลาละ
ไปไว้มึงโชว์ มึงขับบ้างได้ปะไป
ถึงเวลาเอาคืนเหรอถึงเวลาเอา
ขับบ้างเหอะนะ ขับบ้างเหอะไป
พี่เนี่ยเหรอ
เออ ขับบ้างเหอะ
มาแล้วนะโอ้โหเหี้ยโคตรแรงเลย
ตำรวจจะไม่สู้นะพี่
ขับเส้นรอบเมืองอยู่เหรอ
เหมือนรถ S13
เพราะมึงตึงเหรอเปล่าอยู่ในบ้าน
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ให้เอาไม่เกียรติ R8 เลยไง
ใช่ ขับด้วยครับ
เข้าได้ปะ
รถมันหลุดนะพี่ได้มาคันนึง
เข้าได้แต่เข้าลงรถไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
ทำไมบ้านเข้าลงรถไม่ได้อ่ะ
ลงรถบัสครับ
What
รถมันบังครับ
เฮียจะเข้าไปเติมมันเฉย
ว้าว
ใช่ไหมอ่ะนึกจะเข้าเติมน้ำมันอ่ะ
เข้ามาเติมน้ำมันต้องวิ่งเข้าวันนี้เลยเข้าอะไรนะเข้าบ้านเลยแล้ว
มีใครมีอาหารไหมครับมีใครมีอาหารไหมครับ
นี่ประตูบัส
มีใครมีอาหารไหมครับ
ลงรถอ่ะหมดแล้วอ่ะเหลืออันเดียว
ไอ้สมไอ้สมเอาถุงศพมาดิสมฆ่าตัวแสบนี่หน่อยดิ
ถุงศพเลย
เนี่ย มาซิเลมเนี่ยมาซิเลมเนี่ย
เอาเหรอมาเดี๋ยวค่าให้ไม่ได้เก่งคนเนี้ยไม่ได้เก่ง ไม่มีถูกแล้ว
โมโหมึงบอกมีถุงไง
ใครมีถูกก็เอาขึ้นมาดี
พี่สมจะซัดใครอ่ะ
ทรัพย์สินทั้งหมด
รอ
มีกล่อง
บัตรทั้งหมด ตกเป็น
ได้ยังอติได้ยัง
พี่ตีน้องชุบหรือเปล่า
60ครับพี่
ขึ้นมาแล้ว
ให้น้องชุบไหมน่ะ
อุ้ย
ไม่มึงกูก็มีที่ชุบอะกูไม่มีถอดศพ
ผมมีห่อ
ผมถึงแล้วพี่
เอามาเร็วขึ้นมา
เอามาแล้วพี่เอามาแล้ว มีหอ
น้องเอาห่อให้น้องเอาห่อให้น้องมี
ชุบชุบชุบอติชุบเลย
ในที่สุด เจอเลย
ไม่ได้เก่งคนนี้
เจอลีเก่าเลยอาลีหูเหลืองๆเนี่ยเจอลีเก่าเลย โชว์เลยไอ้สม แต่พ่อคนนี้ยังยืนดูอยู่
ไอเวสไอเวสไอเวสอยู่ไหนไอเวสไอเวส
เด้มา
เขาอุ้มผม
ปั๊มยาก่อนด้วยให้ปั๊มยาก่อนด้วยมาดิ
เย็ดเย็ด
เก่งอ่ะเอาดิใส่เกาะด้วยมาล่ะใส่เกาะด้วยมาดิ
ไอเวสไอเวสไอเวส
น้องมาแล้วพี่ตีน้องมาแล้วพี่
ไอ้สมไอ้สมไอ้สมสมไอ้สมไอ้สมเฮ้ย
พี่สมน้องคอละพี่สมน้องคอละน้องคอละ
ไอ้สมไอ้สม
อย่าให้มีภาพแบบนั้นบาดตาเลย
ไอ้สม โอ้โหอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งให้เขาสางความแค้นของเขากัน เฮ้ยอุ้ย ความแค้นที่เขามีต่อกันอะ
ก็
อุ้ยเฮ้ยก่อนนี้ สมช้าแล้วสมช้าแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับจังหวะนี้สองที
เจ๊ไดก็อยากให้มึงโชว์ความฉลาดให้กูเห็นวะ เฮ้ยเจ๊ไดไปเจ๊ไดไปอย่าให้เจ๊ไดไปเจ๊ไดไป เจ๊ไดไปโชว์ไปน้อง
ปากฉลามเลยครับ สวยได้น้องสวยน้อง ไปได้ดี สวยน้องไปได้ดีน้อง ไปได้ดีน้องไปได้ดีไปอีกทีน้องไปอีกที
ไปอย่าให้พี่ผิดหวังน้อง
อย่าให้พี่ผิดหวังน้อง
เขาเป็นแค่ผู้
พี่หวังไว้เยอะ
เจ๊ได
ผมขอ
ไป อ่ะเจอมาโหแล้วจบนะลูกเลิฟเฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะมาเจอกับพ่อหน่อยเว้ย
ตีใจเย็นพี่ เอาแล้วศึกสายเลือด
ว้ายอ่ะ
เอา
ระเบิด จ้าเออยู่นี่ไง
อยู่น้องมาช่วยพี่หมดอ่ะ
ใช่ป่ะพี่
ต้องรอรีอย่างเดียว
มึงตายใช่พี่บอกผมทีพี่
ไม่ตาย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 
ไม่พี่บุ๊ทนะพี่ลดเสียงหน่อยพี่
น้องคนหนึ่ง ยังไม่ตีอยู่ยังไม่ตี
เฮ้ยไม่ต้องทุกคนไม่ต้องกูเองลูกคนนี้กูเอง
ได้พี่ ผมให้พี่โชว์พี่ตีผมให้พี่โชว์พี่
ลูกคนนี้กูเอง
พี่
ไปพี่อย่าไป
อยู่ชั้น3เปล่าวะ
อะไร อะไร
โอ้สวยอะตึงจ้าจะบอกเลยโคตรตึงอะ
เอาโมโหก่อนเอาโมโหขึ้นมาก่อน เอาโมโหขึ้นมาก่อน
เอาผม
หนึ่ง TikTok หนึ่ง TikTok ได้ไปหนึ่ง TikTok
จริงพี่ได้ช็อตแล้วช็อตหนึ่งนะช็อตไฮไลท์นี่ออกไฮไลท์
ป๊าป๊าทำให้หนูอ่ะเกิดและหนูจะดังใน TikTok หนูเก็บไอ้สม
อันนี้ขึ้น feed อันนี้ขึ้น feed พี่
อันนี้ไม่ได้
ห่อดิห่อดิ
พี่ตีผมขอนะ
ห่อเหี้ยแล้วห่อแล้วไอ้เหี้ยมึงไอ้เจได มึงไปซ้อมเลยนะไอ้เหี้ย
ไม่พี่
ไม่คือกูตายไม่เท่าไหร่
เดินส่วนเนี่ย
มึงตายสองนาทีอะไร มึงตายสองนาทีอะไร
พี่ตี
อะไร หนูได้ไง
พี่ตีไปอะผม
เจ๊เจ๊ได้ไงเจ๊
มาสิเลมเด้ง
เจ้เด้งทีดึงเจ้ตัดอยู่มั้งตัดช็อตอยู่มั้งผมว่าน่าจะตัดช็อตอยู่แหละ
ฮอไม่ฮอไม่มึงฮอไม่ อ่ะได้เดี๋ยวกูไปกับมึงอ่ะ มึงเอาไปห่อเอามาดิกินมาดิกินมาไอ้เหี้ยเร็ว116 116ไอ้เจะได้ห่อดิ ไอ้เหี้ย ไอ้ดิพี่ห่อเอง
เออว่ะห่อไม่ติดจริงด้วยพี่
มองไม่เห็นศพคนน่ะ เลยลูกหลังเด้งก่อน มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตัวหนูเป็นไรเนี่ยอ่าฮะโอเคเล่นของ
โอ้โหอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ย
อยู่ข้างบนครับ
อะไรอาตี
ดูทรงต้องชุบมาใหม่
ให้พี่
เล่นของ
บ้านโดนปะเนี่ยบ้านโดนปะเนี่ย
เฮ้ย
ลงไปช่วยข้างล่างหน่อย
โอ้โหแต่ไปเป็นเพื่อนหน่อยไม่มีรถ
ไอ้สมอุ้มไม่ได้
เฮ้ย
ดูดิ
ขึ้นมาขึ้นมาแล้ว
เรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ออกเลยอ่ะเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอ็งจะไปกับพี่ตีเหรอ
ใช่ใช่เพื่อน
ว่า
ผมซ่อมเองผมซ่อมเอง
ไม่ตำรวจมันไม่ถึง
ใช่หรอก็ปลด limit แล้วนี่
ตำรวจไม่ถึงมันห่อไม่ได้หรือเปล่า
เหนื่อยเหนื่อยครับเหนื่อย
ไปซื้อกันด้วยนะ
ห่อได้
เซ็ตเข้ารถกันเลยนะ
ผมว่า
เด้งแล้วอ่ะเด้งหลายรอบแล้วอ่ะ
ไม่มีเงินแล้วนะไม่มีเงินแล้วนะ
มันเหรอวะน่ะไอ้เหี้ยอะไรประมาณนั้นน่ะ
จะ
ปรับให้เหรอ
ว่าไงเพื่อน
อ่ะไอ้สมอุ้มแล้วอุ้มแล้วลองไอ้นี่อุ้มหมายถึงอุ้มก่อนดิ ยังไม่เลย
ตุ๊กแกตุ๊กแก
รู้เรื่องเพื่อน
ใจเย็นขับชิวๆเหมือนดูรีข้างทางอ่ะ
โอเคเพื่อนรู้เรื่อง
เตี่ยหนูเก่งไหมเตี่ยหนูเก็บผู้ชายไปตั้ง3 คนรวมถึงเตี่ยด้วย
เอาใช่เก่งมากลูกเลิฟแต่หนูก็ตายเลยนะมือ
พี่ตี
เปล่า116ไอ้สมแล้วไอ้จะได้ชุบขึ้นมาใหม่ฆ่าใหม่ ไม่ได้ก็ฆ่าใหม่
โอ้อีกแล้ว
ไอ้สมโชว์ ยายเสียหน้าไอ้สม ขายหน้ามาก สวิตเบตขายหน้ามากไอ้สม โดนปาด จะได้ห้ามแพ้น้อง เฮ้ย เออเล็บๆอย่าตีให้เจไดนะหนูรุ่น1-1ไปก่อน ไอ้สมโดนอีกแล้ว
ประตูบั๊กอะพี่
ไอ้สมโดนอีกแล้ว
หลังรีรอหลังรีไป
ไอ้สมสวย สวยสม ไปพอดูที่ได้ไหม ได้เห็นไหมบอกแล้วไม่เกี่ยวตำรวจไม่มีอะไรปล้นแล้วสมปล้นหมดแล้ว